เลิก
อ๋อสวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับผมวันนี้มาเจอม้าป่านะครับผมหนึ่งตัวนะครับผมหนึ่งตัวก็ ซื้อเข้ามาเรียบร้อยนะครับ ซื้อเข้ามาเรียบร้อย แล้วก็เอามาลองทดลองขับใช้แล้วเรียบร้อยนะครับผมเอาไปจัดทรงมาด้วยนิดหน่อยนะฮะอ่ะก็เดี๋ยวพาไปดูเนาะพาไปดู พาไปดู ขอบคุณพี่ลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่ ขายขายรถคันนี้ให้นะครับโอ้โห ตื่นเต้นมากครับผมคันนี้ เพราะว่าเครื่องห้าพันนี้โอ้โหนานๆเจอทีผมแล้วก็เป็นเครื่องห้าพันที่เป็นเครื่องเดิมๆนะผมไม่ได้ทำอะไรเยอะนะครับ เป็นเครื่องเดิมๆเนียนๆสวยๆเลยครับผม อ่านี่หมาป่าของจริงฮะนี่มีค้ำ มีค้ำนะฮะของตัว จี ที แล้วผมมัดแตง จี ที สวยเลยสวยเลยนี่ตัวนี้เป็นตัว minor change แล้วเรียบร้อยนะฮะ minor change แล้วเรียบร้อยดูไฟตรงตาฟงตาไฟเขาก็จะสวยแบบนี้นะฮะเนียนเลย อ๋อเธอนี่ละลั่นผมกันชนหน้าเป็นกันชนตัวเชลบี้นะผม จี ที สามห้าศูนย์ฮะสวยเลย นี่ เนี่ยเลยด้วยตาฟงตาไฟนี่ใสกิ๊กเลยฮะ ผมห้องเครื่องแล้วก็มีโช้คค้ำเลยผม มีโช้คค้ำนี่เปลี่ยนมานะเปลี่ยนมา มาพร้อมกับล้อ นิสนะครับขอบยี่สิบครับผม เบรกหน้าเป็น Brembo นะครับผมหก pot นะฮะ หก pot แล้วก็สกงสเกิร์ตรอบคัน นี่นี่เลยเนี่ยเลยขอบคุณครับผมนี่นะผมต้องการซื้อขายนะผมรถแต่งรถซิ่งรถสปอร์ต ก็กิ้งกลางนะผมได้ครับศูนย์เก้าเก้าสี่หกสองสี่ห้าห้านะผม ขอบลงออฟรถรับซื้อมาผมขอเป็นรถที่สวยๆอย่างเดียวนะถ้าสวยๆผมรับซื้อครับผมนี่ มาลองขี่ใช้งานดูฮะโอ้โหมาเลยลูกมาเลย หมาป่าหมาป่านะฮะ นี่เลยครับผม สวยกริบเลยแล้วก็เป็นรถสี่ที่นั่งนะผมเป็นสปอร์ตสี่ที่นั่งนะฮะสปอร์ตสี่ที่นั่งไปเที่ยวได้มีตรงเด็กๆครับผม ขับขี่ดีนะผม control ง่ายมากวันนี้ ลงตัวสุดๆไฟไฟนะฮะนี่ไฟปิดนะฮะ ตัวนี้ก็ เป็น <coughs> เชลบี้นะผมเชลบี้เปลี่ยนเรียบร้อย ducktail นี้เป็น pure carbon นะครับ ก็เข้าทรงดีนะเข้าทรงดีเข้าทรงดีผมเข้าทรงดี ผมผมชอบพวกสันพวกกล้ามเขาเนี่ยผมพวกสันพวกเหลี่ยมพวกเนี้ย นี่คือความเป็น muscle car นะความเป็น muscle car จะเนียนๆสวยๆอย่างนี้แล้วผม แจ่มเลยนี่ปลายท่อครอบครบอีกมันฮะ โอ้สวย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 หล่อนะตัวจริงหล่อมากครับผมตัวจริงหล่อมากรถวิ่งอยู่สามหมื่นโลนะผมสามหมื่นนิดๆนะฮะสามกิโล ดูทรงเซิงนี่เนียนจัดเลย ขอบคุณพี่ลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่อยากขายรถนะครับผมแล้วก็กิ้งกลางหาเรานะครับแล้วก็ รถคันนี้ติดไฟแนนซ์อยู่นะครับผมก็ไปปิดให้แล้วเรียบร้อยผมปลอดภาระหนี้นะครับไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมล้านเปอร์เซ็นต์นะผมล้านเปอร์เซ็นต์เลย ล้านเปอร์เซ็นต์เลยขอบคุณขอบคุณครับผมแล้วก็ยินดีด้วยกับพี่นะผม ปลอดภาระหนี้เรียบร้อยฮะเนี่ย ผมชอบนะตัว ฟอร์ดมัสแตงผมชอบความเอ่ออะไรยกอะไรความดุดันนะครับผมความดุดันความ เอ่อ มีเหลี่ยมมีสันมีคมของเขาอะไรเนี่ยผม แล้วยิ่งเป็นรถเดิมๆนี่นะดูดูเนี่ยพวกสันพวกนี้โอ้โห มันเนียนจริงนะผมสีแดงแดงเดิมนะผมแดงเดิมไม่ใช่ไม่ใช่แรปสีนะ ไม่ใช่แรปสีก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยผมช่อง YouTube กู๊ดคาร์รถซิ่งนะฮะอยากจะดูภาพนิ่งๆก็ไปดูได้ที่เพจกู๊ดคาร์รถซิ่งนะครับผมมีรถต้องการขายแลกเทิร์นยินดีครับศูนย์ เก้า เก้า สี่ หก สอง สี่ ห้า ห้า เบอร์นี้เบอร์เดียวครับผม ท่านสนใจแน่นอนครับขอรถสวยอย่างเดียวโอเคขอบคุณครับผมสวัสดีครับ